สวัสดีนะคะ วันนี้คุณยายฉิมก็เอาดอกไม้สวยๆมาฝากนะคะ อันนี้เป็นดอกกุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบ สวยๆนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นกุหลาบ fever นิดนึงนะคะ เอออยู่บ้านก็เวลาว่างนะคะ เราก็มานั่งถักดอกกุหลาบสวยๆกันนะคะ อันนี้เป็นกุหลาบจากได้ไหมพรมนะคะ เราก็จะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ อันนี้เป็นงานฝีมือของคุณยายฉิมนะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นโปรเจกต์ใหม่นะคะ เพราะว่าเราจะทำเป็นกระเป๋า กระเป๋าแบบนี้นะคะ อันตัวเนี้ย ตัวนี้ยังทำไม่เสร็จนะคะ แต่เราก็ถักดอกรอไว้ก่อนนะคะ ไม่ใช่ดอกผักกาดอะไรทั้งใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นดอกดอกไม้โครเชต์นะคะ เป็นงานโครเชต์ของคุณยายฉิมนะคะกำลังกำลังแบบว่า <laughs> ตอนนี้ก็เป็นกุหลาบ fever นะคะ เออ พอถักไปแล้วเห็นมันสวยเราก็มีความภูมิใจในผลงานในฝีมือของเรานะคะ ก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะ ให้ได้ชมกันว่า งานฝีมืองานถักโครเชต์เรามันมันมีอะไรหลากหลายมากมายไม่น่าเบื่อนะคะ อันนี้เป็นกุหลาบจากด้ายที่เราเหลือนะคะ เหลือนิดๆหน่อยๆเราก็เอามา adapt ดัดแปลงนะคะ ถักให้มันเป็นกุหลาบสวยงามอย่างนี้นะคะเออสะสมมันก็คือมันหลากหลายสีสันมันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะ ตอนนี้เป็นเป็นช่วงกุหลาบกำลังบานนะคะ บานสะพรั่งเลยนะคะ คุณยายฉิมก็ไม่ไม่พลาดที่จะทำทำขึ้นมา ให้ทุกท่านได้ชมนะคะ ยังไม่มีคลิปวิธีการทำนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่ายังไม่พร้อมนะตอนนี้นะคะ เนื่องด้วยว่าหนึ่งเวลาเราไม่ค่อยมีจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้เป็นเป็นงานที่เราชอบแล้วก็ว่างจากหลังจากที่เราเลิกงานมานะคะ ก็จะทำจะทำเป็นคลิปออกมาให้ให้ชมกันทีหลังนะคะ มันจะมีสวยบ้างไม่สวยบ้าง อันนี้เป็นงานที่เราแกะแบบขึ้นมาแล้วก็ ถักขึ้นมานะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้แหละนะคะ กระเป๋าเนี่ยก็คือจะเป็นกระเป๋าใส่โทรศัพท์นะคะ เราก็ถัก อาจจะถักดอกสองข้างก็ได้ ถักข้างเดียวก็ได้นะคะ อันนี้ยายฉิมจะจะถักข้างเดียวตัวนี้กำลังขึ้นรูปนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปหา ไปเดินร้านมือสองนะคะ ไปหากระเป๋าหนังเก่าๆนะคะ เพื่อจะที่เราไปหากระเป๋าหนังเพื่อที่จะมาตัดเป็นแผ่นรองใต้ใต้ดอกแบบนี้นะคะ เนี่ยให้มันให้มัน เขาเรียกว่า ทำให้มันอยู่ตัว ให้มันไม่ยุบอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะทำตัวนี้ดู อันนี้เป็นด้ายที่เหลือทั้งนั้นเลยนะคะ ถักตรงนั้นตรงนี้แล้วมันเหลือนิดๆหน่อยๆเราก็เอามา อะแดปผสมกันนะคะ ให้มันเป็น ดอกสีสันสวยงาม ต่อไปก็จะเป็นดอกทานตะวันนะคะ ตอนนี้ก็กำลัง ทำกุหลาบอยู่นะคะ ยังไม่ได้ทำดอกทานตะวัน ถ้าดอกทำดอกทานตะวันก็จะเอามาฝากเอามาให้ชมกัน นะคะ งานฝีมือของคุณยายฉิมนะในช่วงเวลาว่างนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณยายฉิมด้วยนะคะ ถ้า อชอบนะคะ ถ้าท่านไหนที่ทำไปแล้วหรือว่า ไอ้นี่แล้วก็ ให้ผ่านไปได้เลยนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะสำหรับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้คุณยายฉิม สร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆสวยๆมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไปด้วยกุหลาบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ จาก ฝีมือคุณยายฉิมสองมือนี่แหละค่ะ เป็นงานฝีมือนะคะ กีโตชมอยมอย